นะครับบ้านพรานพรวันนี้ มีผัก สะเดา ยอด
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้า ยอดมะม่วงนะครับ แล้วก็ ยอด
ขนุน
ขนุนนะครับ แล้วก็ยังมีพวกนี่ครับยอดพวก
โหระพา
โหระพาใบแมงลักนะครับมะเขือ ผักหน้าแรงครับผักหน้าแรงไม่มีอะไรมาก อันนี้ ไส้กรอก นะครับ อันนี้คือ ของตาย ไข่เจียวครับ ไข่เป็ดเจียวแห้งๆนะครับอันนี้ลุ้นนะครับอันนี้คือ นี่ครับ ปลาร้าทอด กับลูกโดดนะครับ น้ำพริก ปลาทูป่นนะครับนี่วันนี้คือสิ่งที่เราจะ รับประทานในวันนี้นะครับโอ้ผักเยอะมาก
กินยั่ว
กินยั่วมากโอ้โหสุดยอดนะครับ
เสียงตะโกมาแล้วมั่ง
โอ้กลัวเขาบ่น
มาแล้วครับผม
ไม่มีบ่น
ข้าวบ้านพรานพรครับวันนี้ ข้าวให้ดูไปแล้วนะครับมีอะไรบ้าง ไม่ก่อน
ไม่ดี
นะครับ ที่ไม่ดีแล้วเพราะว่าเริ่ม
ไม่รู้กลิ่นร้อนร้อนเลยนะ
ร้อน นะครับโอ้ผักนี่เยอะแยะเลยครับ
หดหมดเลยโอ้โห
โอ้โหเด็ดขาด กินน้ำมะพร้าวก่อน
น้ำผู้ช่วยมีไหมเนี่ย
โอ้
จัดเลย
ถ้ากินผักวันนี้พรุ่งนี้สบายมาก รู้เรื่องครับ <coughs> ผมขออนุญาตปลาร้าก่อนเลยเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวพี่เอาผ้าขี้ริ้วมาให้
กินข้าวแล้วกันครับ
มาครับมา
รอบ มื้อเย็นครับ
วันนี้บ้านพรานพรเมื่อคืนไฟดับนะครับสาเหตุเพราะว่า เกิดจาก อาจจะมีคน ทิ้งเชื้อไฟนะครับลงไปนะครับในนาหรือว่าอาจจะมี คนเผานะครับ ทำให้ไฟดับเมื่อคืนนี้ โอ้ ชาวอุทัยธานี ได้ออกข่าวทั่วประเทศไทยนะครับพรุ่งนี้เมื่อคืนนี้
ผมรู้จักไทยแล้ว
ครับรู้จัก โอ้โห
ตอนนี้แหละ
โอ้ปลาร้าหอมมากครับ นี่
ถึงกับ
โอ้ยนะ
ปลาทูครับอันนั้นครับ
ปลาร้าก่อนเลยครับเล่นปลาร้าก่อนเลย
เดี๋ยวก็
ลูกโดด
ปลาทู ครับ
ปลาครับ โดยทิ้ง
มันได้มะม่วง
หัวแตกเลย
ม่วงครับ
อาจารย์ก็เริ่มตัดเชือกครับตรงนี้
ไม่ได้ตัดเลย
ไม่ได้ตัด
ไม่ได้ลืมหรอกไม่ได้ตัดเลย
ไม่ได้ตัดใช่ไหม
ครับจิกดึงเอาเลยครับ
เปรี้ยวม่วงจะ เปรี้ยวฝาด
ปลาร้า เพื่อ
เริ่มเลยครับ
หอม
ปลาร้าหอมมาก
แม่มาทำไว้
มือเลย
เป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานิล
นี่ครับ
มือเลย กินปลาร้าต้องมือ
มือครับมือ
เจ็บใส่หัวนะครับ
ครับ
ใส่หัวแล้วกลับไปนอน <laughs> โอ้โห ฝันว่าได้กินข้าวกับ ปลาทั้งคืนเลยบอก ทอดปลามันต้องมีน้ำขลุกขลิกอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะแบบหมดแห้งแล้วก็หมดรูปเลย มันจะไม่ค่อย
เยิ้ม
ใช่ครับ นี่ครับ ต้องขออนุญาตนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะ
มือเลย
นี่ครับโอ้ ปลาร้ากรอบทั้งตัวครับแล้วก็ปลาทูนี่ครับ โปะเข้าไปครับ เลยผมกินอยู่สองอย่างก่อนนะ
รสชาติมันของตักบาตรเยอะป่ะเจ๊ ในตรงนั้น
มี หลงคนเดียว เดี๋ยวเขียวแม่ใส่ เดี๋ยวนั่นก็ไปนู่น ตอนรถเครื่องกันไป
สั่ง
ไม่ได้
สั่งแต่
ตอนกันไป
ไม่แบบ ไม่ได้ใส่
พอฉันลงก็
คือเข้าไปหาผมข้างในอะไรเงี้ย
ครับ เรียก
เรียกค่ะ
เรียกผู้หญิงใส่บาตรบ้าง
ใช่ไหม
เงียบ
ไม่ได้ใส่ ไม่เข้าเนี่ย
นิสัย
ทั้งผัวทั้งเมียเลย เมียก็ไม่ตื่นผัวก็ไม่ตื่น
เสียแล้วมันรถกันมาด้วยไง
อืม
คือ
มีซองก็ไปดีกว่า
ไม่เคยนั่งรถไกล
ใช่ใช่ข้างหน้าไก่แต่มันเพลียกันด้วย
ยามาตุ่มครับยามาตุ่มครับ แรงรัก
ผมว่าใส่ซองไปดีกว่า
อืม
500 500
ใช่ใช่ คนละ
ไม่งั้นก็โอนไป ใช่ปะล่ะ
ใช่
ถูก
ชุดละคนละ500
โอนเข้าบัญชีหนูนาแล้วก็สิ้นเรื่อง
มีไปก็ นี่ก็ไป นี่ก็ไป
อ๋อทำบุญเหมือนกันแหละ
ไหนจะค่ารถไหนจะไปใส่ซองอีก ค่ากินอีก แต่บอกไปแค่ทำแต่คือคืนตาย กับวันเผาหมดหมูไปสองตัวแล้วเขากินกันเยอะไหมอาจารย์ทางนั้น
งานกลาง มันเยอะพี่
เย็นหน่วยมาด้วยละ
มา
กลับมาด้วย
อ้าว
งานมันเยอะ
ก็ยังไม่มาแล้วก็
มา
มาไหม ก็นั่นน้องสาวอ่ะออกไม่ได้มา
มา
เลยรอทำ7 วันก่อน
อืม กลับขาขับรถกลับ
งานอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเยอะครับ ถ้าเป็นงาน มงคลก็จะเยอะ
อืม
แล้วก็เยอะมากเลย
ที่ยังทำหมูสำเร็จมา หรือให้เขาทำให้ไง
มือสิ ผ้าที่ริ้วก็มี
กัดแล้วก็ลูดเลยก้าง
ดัดจริต
เอาตุ่ม
ไปบ้านกินเลยกินนานใจกินเนี่ย
อร่อยไง
ตุ่มไทย
อะไร
ปลาร้าร้อยเอ็ด มาทำให้อุทัย อร่อย
สูตร
แม่เขาทำอร่อย อืม
เป็น ปลานิล
อืม
อร่อย
สระนะ
ครับอาจารย์
ทำให้อาจารย์
ตอนนี้เลี้ยงประจังอ่ะ
นี่เขาเลี้ยงอยู่ ได้ผอมได้ไง
ใช่ไง ผมไม่ลง
กินขนาดนี้
กินแล้วก็ไปนอนแล้วนะ
ใช่
เดา ดูข้างล่างหน่อย ลองค้นหน่อย
อืม อืม กินแบบอาจารย์
อืม ครับ
อิ่มยัง
อ่ะ
ได้ไหม
อะไรอีกเนี่ย
อิ่มผักเหรอ
ผมจะไปเลื่อยเครื่องโคนต้น
อืม
ท่านกล้าพูดนะ
เดี๋ยวก่อนรออีกชั่วโมงนึง
ท่าน กินก่อน
ให้กรอกครับ
ไม่ได้ตก มันดี
กินเลยเฮ้ย
ครับ
อืม
เลย
ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ
ว้ายไม่เกรงใจเลยมา
เกรงใจทำไม
<coughs> มาทุกวันแล้วเนี่ย
อืม
จิบจิบ
<coughs> เกรงใจแล้วมาทุกวันไม่เกรงใจแล้ว
มาเถอะ
แทบจะอยู่ที่แล้วนะ
ใช่แล้วก็กับบ้านตัวเองแล้ว
อืม
ดีตอนเช้าไม่ตื่นมาบอกทำกับข้าวกินด้วย
<laughs>
อืม
นี่แหละมันเป็นแบบ เออ มิตรภาพนะ บอกเลย
ดีๆ
อืมไม่มีอะไรหรอกเรา มีอะไรเราก็กินด้วยกันอะไรล่ะ ไอ้นั่นมัน
นะ
อันแรกมัน อันแรกมันเนี่ยอันมัดเชือกเนี่ย
อืม มันก็
นี่มันไม่มีหรอก
ไม่รู้กินปลาร้าไม่รู้กินปลาร้าไปเจอเอ็นหรือเปล่า
อืม
มะม่วง
อร่อยจ้า
ลาแมวอร่อยเลย
อืม
อร่อย ใส่ทุกอย่าง
อืมนี่หมาแล้วก็
อร่อยไปหมด
แม่ชื่อนะ
อย่าแอดอย่าแอด เขาดูทุกคลิปนะเพราะว่าเขา
ปลาร้าแม่แอะ เนี่ย
ลาแม่แอด
อืม
ทำไว้ กลัวลูกชายจะอดปลาร้า
เอาอืมเอาไว้
แต่อร่อยจริงๆนะ น้ำมันเยิ้มๆไง
อืมก็
อืม
ถ้าแห้งครับผมบอกพี่แดงโอ้ไม่เข้าท่าพี่นะแห้งนะ
อืม อืมต้องใส่น้ำมันถามแล้วไง
ต้องป่นเลยนะ
ว่าอาจารย์ต้องใส่น้ำมันใส่น้ำมันเยิ้มๆไม่หมดใส่
อืมไม่รู้ว่าป่นเลย
ครับ
จะเอาแบบเยิ้มหรือจะเอาแบบแห้ง
ลองเยิ้มเยิ้มมันเลย
เยิ้มอย่างนี้เนี่ย
อืม
มันอร่อยดี ปึ๊บโอ้ยกตัวเลยครับ
อืมมันยังไงครับ
จะถามอาจารย์ว่าจะเอาเยิ้มหรือจะเอาแห้งอาจารย์บอกเอาเยิ้มเอาเยิ้มก็จัดให้
ได้คลุกข้าวด้วย
อร่อยเลย
อืม
หมาผมได้ยินเสียงดูดปากลูกพูด
ลูกพูดว่า
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเถอะ
อืม
ลอง
ข้าวเหนียวจิ้มไหม
อืมยังไง ตัวต้มยังไงนะข้าวเหนียวเลยนะ มันถึงจะเข้ากันแล้ว
อาจารย์ยกมา อาจารย์ยกมาตั้งกล่อง
อร่อย
ปลาร้า มาไว้ให้ทอดโดยเฉพาะ
ปุ๊กแต่
ปลูกใหญ่ ใหญ่ ที่แม่จำหมด
ผมกินปลาร้าดังแมบไปอย่าง
โอ้โห
หมดกัน
เหมือนกันกันคือโด่ง
พ่อจมูกโด่ง นี่
เมื่อก่อน
โด่งเหลือเกิน
คน ภาคกลางว่า เป็นแผลเป็นแผลไปกินปลาร้าไม่ได้นะ ไม่หายหรอก โอ้ยงั้นคนอีสานตายหมดแล้ว
ข้าวเหนียวอีก
ยังไม่ข้าวเหนียวบอกไม่
มันไข้ไม่ได้ห้ามกินข้าวเหนียว
เดินสาละไป
เป็นแผลไม่ได้
เป็นแผลเป็นไข้ก็กินไม่ได้ ห้าม เขาห้าม
เป็นหนองเป็นแผลเนาะเป็น
มันเป็นหนอง
หนอง
ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่
มันมีปะล่ะ มันมีไหม
อะไร
ได้อ่ะ
ไม่มี
จะเอาวะ
ไม่มี
ไม่มี
จะเอาวะ
มันมีอยู่หัวเดียว
ปลาร้าก็อร่อยไส้กรอกก็อร่อย
มันอยู่ผมชอบ โด่งไม่ถอดแห้งทอดแห้งมา แห้งจบเฮ
มันก็ดูจะน่ากิน
มันไม่มีอะไรคลุกข้าวพี่ฮะ
ดูจ้ะ ใช่ ถึงได้ถามไงว่าเอาแบบแห้งหรือแบบเยิ้ม
เข้าไปช่วยไหม
โอ้โหเขานะ
ด้วยเขากินข้าวกับเมียมาแล้วดีนะที่เขากินด้วยเนี่ย
หวาน มันกินเหมือนไม่อร่อย
นี่เขากินเพื่อมารยาทนะเนี่ย
มันไม่อร่อยแต่ก็กินเหมือนไม่อร่อยมันอิ่ม
เขากินมาแล้วเข้าใจไหมเอาไข่มา
เอ็ม
กินเยอะกินแทนผมด้วย
ฮะ อิ่มเหรอ
กินเผื่อ
กินเพื่อผมด้วย
ฮะ
อร่อยเหรอ
เอาอีกสักหน่อยป่ะ
แมว
พอแล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่อ่ะ
วันนี้กินไปกี่ชาม
สองแล้ว
ใช่เหรอเอานึกว่าชามเดียว
บานเนี่ยก็อ้วน
อาจารย์อยากจะอ้วน ลืมกินไข่ทอด ช่วยไม่กินไข่ทอด
แบ็คมุ่นอะไรนะ
มางาม
พี่แดงเขาข้าวนะครับ
ครับ
บัก
มีอาจารย์
โอ้ในสู้แล้ว
มีอาจารย์เสริม
มีปลาร้ามีปลาร้า
นี่สู้สู้
มีอาจารย์มาเสริม
อันนี้สู้
อร่อยจริงๆเลย
อร่อยอร่อย ทำได้จะไม่หมด
ช่วยเอาน้ำอีกไหม
ครับผมโตมาก ตอนแรกผมก็ทำท่าจะไม่หมด
เด็ดขาด
เจอปลาร้าไป
อร่อย
ปีก
คน
เด็ดขาดเนี่ย
ทอดเยิ้มๆเลย
เกลี้ยงตุกขอบคุณครับ
โอ้คุกนี่ครับ นี่ครับโอ้จัดซะ
ไข่เยอะ
นะ เจอกลางก็ดึงออกครับ
ต้มยำ
นี่โอ้
เด็ดเลย
กินเลย
กินเลยเอามา
กลัวหมดเลย
แล้วก่อนหมดเอ็ม
หมดกลัวหมด
ผักมันไม่ถูกเลย
ไม่รู้จะไปไงถูกเลย
ข้างล่าง
ผมกินมะเขือลูกเดียว นี่
มีเรื่อง อะไรไม่รู้เริ่มมาตุ่ม
แมงลักกะเพรา
กอกมากอกมา
ออก ตอนนี้ผักก็ เริ่มรวนลาครับเพราะว่า
โตไม่ทันครับ มันก็
แล้วก็ฝนก็เป็นไงเป็นฝนก็
ให้น้ำลดหน่อย ชุ่มไปหน่อยตรงนี้ยังไม่ได้ลด สงสารมะกอนี่เพื่อ ต้นนั้นน่ะสองต้นนั้นน่ะ จะตายป่ะไม่รู้ ตายไหม
มะละกอมันไม่ค่อยเน่าแล้ว
เด็ดยอดเลยนะ
ฮะ
งานใต้กัน
มะกอมันไม่ค่อยชอบทำอะไรแล้ว
ฮะ
ครับ
เนี่ยหน้า มะละเนี่ย
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นั่นน่ะ
เกิดมาใส่เลย
อะไรล่ะเธอ
แล้วก็มีปลาทูครับโอ้โห
ไม่อิ่มหรือไง
ไม่หิวข้าว
ใครยังไม่ได้ทำข้าวให้มันเหรอ
ทำแล้ว
มันไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
หลับไปแล้ว
อ่ะทำให้มันเหลือ อะไร
ไส้กรอกใส่กรอก
นั่นก็มี
นี่ครับคลุกโอ้โห
ในกระมังนั่นน่ะมีอาหารมันน่ะ
กดลูกโดดเต็มเลย นี่ครับสุดยอดมาก
กินเลยด้วย
อิ่มจริง
เอาเลยอาจารย์เอาเต็มให้เต็มที่ อร่อยก็อร่อย
ผมอร่อยอร่อยนะ
อร่อยก็อร่อย แต่มันอิ่ม
อิ่มก็อิ่ม
ไปไม่ไหวแล้ว นั่งตัวตรงเดียว
น้ำเองปลาร้าอ่ะ
นั่นก็
ใช่เลย
มันเป็นกับเมียมาแล้ว กำลัง
น้ำต้องมา
เมียกินปลาร้าปะ
กินแต่ บ้านก็ยังไม่มี โดน
เดี๋ยวตักใส่ถุงไป
ไม่ต้องไปแล้ว
นี่
มีทั้งปลาเค็ม
มันไม่อร่อยเหมือนกัน
เขามาให้เราทอดอยู่
มีทั้งปลาเค็มมีทั้งปลาร้าทอดเสร็จ
เออ
ลองปลาร้าผมดู
บ้านเขาไม่ได้อดกับข้าวแบบบ้านเองนะ
มันอด ไปกินก็ทอดทิ้งกินได้ไปอาทิตย์
ลองปลาร้าจานนี่
จุด
มันไม่ รสชาติไม่เหมือนกัน
แต่ก่อนแล้วกัน
ใช่ปะล่ะ
ปลานิล
เดี๋ยวที่บ้านหมดแล้วค่อย
อืม
ยกกระปุกไป
ผมมีเป็นไห่นะ
หมดที่บ้านเรายกกระปุก
ตัวก็ผมที่นี่ไปใช่ไหม
ใช่
นี่ปลาร้าทอดมัน
ใช่
เวลาคลุกข้าวมันจะ
ไม่
เข้า
ข้าวร้อนเลย
ปกติ
อร่อยปละ วันนี้เห็นอาจารย์จะกินได้
นี่อาจารย์วันนี้อาจารย์มาเสริมครับ
อืม ดีใจ
ข้าวครับ
อืม คือแบบ
ดีใจถ้ากินได้อะดีใจถ้าไม่ดีใจที่เวลากินไม่ได้
ผมก็ต่อไม่ไหวแล้วจุก
ผมเนี่ยเห็นแล้วมันจะอยากแต่ท้องไม่ไปไม่ไหวแล้ว
อืม
จะอร่อยจริงๆนะ
ตอนเขากินก็
อร่อย
คือ ท้องอิ่ม บางทีปากก็ยัง
ปากอยาก
แต่ก็ยังอยากอยู่
อยากอยู่ โอ้นี่อร่อยหมดทุกอย่างครับ แล้วก็
ก็จะ
นี่ครับชีวิต
ทำข้าวให้หมา
บ้านนอกบ้านนาเรา ผัก ไม่ได้ซื้อครับ
ผักปลอดสารพิษ
ปลาบอกว่าทำ แล้ว
ไก่นี่เขาก็เลี้ยงเองนะน่ะ บ้านไอ้ทิพย์ตรงปากคาน่ะ ผัวมันก็เป็นผู้ช่วยนะ ผัวเป็นผู้ช่วยอบตผู้ช่วย
คืออะไร
ผู้ช่วย
ชาย
ฮะ
คือ
แล้ว
ไม่รู้จักชื่อ
ทำนาอย่างนี้ป่ะ
ใช่
ชื่ออะไร
ผู้ช่วยอ่ะผัวมันผู้ช่วย
ข้าวจาน
อืมอืม
ไม่ใช่มันหมู่ห้าไม่ใช่เหรอ
ทำนาหมู่ห้า
ใช่ป่ะพี่ใช่
ท้ายท้ายนั่น
คือก็ตะไคร่ ทำนาที่โคตรเฮ้ยยังมา
ก็คือทั้งนั้น
เขาทำสองทุ่งเหรอ
ติดก็มาเพราะไป
โอ้โหเยี่ยม
ไทยรัฐนะ
สุดยอดครับอร่อยมาก
ติดกับติด
เห็นอาจารย์กินมันน่าอร่อย แต่เรากินไม่ไหวอย่างอาจารย์ อร่อยค่ะค่ะค่ะ
เข้าเลยดิ เข้าเลยกำลัง
ไม่ไหว เอาปะ
เราก็จะ
ตายน้ำอีกเปล่า พอไหม
สาวหิวข้าวไหม หิวข้าวปะ
โอ้น้ำก็หมดกระติกพอดี
สมเวลาที่ รอคอยเพราะว่า แบบ คือแบบ
ตอนบอกวันนี้ทอดปลาร้าเลยมากินปลาร้า
อร่อยปะ
รู้สึกแบบ
ทำไมมาขาดสามไปเท่าได้เลย
เผา
เท่า
เอ๊ะอะไรเนี่ย พอมีคนบอกสามไม่เถาแล้วก็บอกสามไม่เท่านะ
แม่ถาม ที่พูดไปว่าอาจารย์ยุทธกินเหล้าบอกกิน อาจารย์ถามว่าผู้ช่วยพี่มาเปล่าวะ บอกมาน่ะเพิ่งมาน่ะนะวันนี้ถามบอก เขาก็กินสามใบเถาเขานั่นแหละก็จะบอกอยู่
โอ้ เป็นยังไงนั่น
กินเหงื่อแตก
ถ้าแห้งๆนะ มันจะแบบไม่มีอะไรคลุก
ก็อร่อยนะ
มันก็จะไม่เข้ากันนี่นะ
ใช่ไม่เข้า
ยอดเลย เยิ้มๆเลยนะ
พรุ่งนี้พี่พรกินผักเองต่อนะ
ผมมากินแล้วผมนี่เห็นใจ ผมกินคนเดียวก็ไม่อร่อยอีก
ตื่นมาตี
โอ้โห
5มานั่งรอที่พรกินข้าวเลย
มาดิมากินข้าวผมนะ
ค่า ลอตเตอรี่ให้ค่าหัว
มากินข้าวนี่ก็ได้
ขาด
ปลาร้ายังอยู่
ขาดเดี๋ยวถ้าเกินก็คืนแล้วก็ขาดจะจ่าย
มีเข้ามาใช่ไหมนะ
ชาย กินข้าวปะ
อาจารย์กินลูกเผ็ดลูกโดด
โล่งเลย
เจอ
นะครับ
ตักพริกเอง
ผมจะ พบกันคลิปต่อไปเรากินอะไรรอดูครับผม
เอาไป